ผมมายืนผู้เดียวเป็นขนคิงลุก <laughs> ขนคิงลุก จะไปต่อหรือพอเท่านี้ <laughs> ใหญ่คักแน่ ป๊าดโถปลาอ้อยปลามันปลาเขาเหลียวกิ้งปิ้งอยู่ไกลๆนี่คือปากถ้ำครับขึ้นมาฮอดปากถ้ำพุ่นนี่ มื้อนี้มาเที่ยวอยู่ จังหวัดขอนแก่น สิพามาเบิ่งสถานที่ที่ ก็เป็นที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ออกจากจังหวัดชุมแพมาก็10กว่ากิโล ที่นี่ก็คือ ถ้ำค้างคาวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อถ้ำค้างคาวแต่ว่ามื้อนี้มาผิดเวลาครับ ปกติอีเกียคนอีสานเขาเอิ้นอีเกียเนาะ ค้างคาวนี่ มันก็สิออกประมาณ5 โมงกว่าๆ5 โมงแลงเด้ มื้อนี้เช้าสวยๆครับเวลาขณะนี้ประมาณ 9 นาฬิกากว่าๆนู่นปองค้างคาวออกครับอยู่ทางนู้นเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชม คือว่าบรรยากาศดีๆเป็นยามข้าวแลงบ่ครับ เห็นน้องๆบอกว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ยามข้าวแลง รถบ่มีหม่องจอดรถนี่บ่มีหม่องจอดรถหลาย น้ำตกตาดใหญ่ต้นเฉลียงทอง น้ำพุตาดเต่าถ้ำค้างคาว The best cave บรรยากาศทางยางไปถ้ำค้างคาว บรรยากาศร่มรื่นดีครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทาง วันนี้ลูกขออนุญาต ขึ้นไปชม ถ้ำภูค้าง ถ้ำค้างคาวสักหน่อย โอ้ ไม้ต้นนี้ไหม ไม้ต้นนี้คือ มันหล่มลงมา พอดีเลย หล่มลงมา นี่ทางยางขึ้นไปครับ เป็นหิน เป็นหินขึ้นไป สูงบ่แล้วเนี่ยโอ้เป็นแต่สูงแต่ เป็นแต่คืออยู่บ่เนาะ เป็นแต่ขึ้นยากแท้นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มื่น มันมื่น ชึบ โอ้ มื่นว่ะ มันรื่นหรือมันมื่น มันมื่นหรือมันลื่น ทางยางขึ้นไป ประมาณนี้ครับ สูงเติบตัวนี้ ขึ้นไปจักหน่อย ย่านบ่ฮอดอยู่ โอ้มื่น มื่นหวะมันลื่น มันมื่นมันลื่น เบิ่งทรงคือสิย่างบ่ฮอดดอก เบิ่งทรงคือสิย่างบ่ฮอด <laughs> มันบ่เป็นบันได โอ้สูงเด้นี่ เบิ่งอยู่อันกล้องเบิ่งอยู่ทีวีคือสิว่าคือว่าแต่ดูดูด้วยล่ะ บ่ดูๆนี่ล่ะเบิ่งอยู่กล้องเบิ่งอยู่ทีวีมันจะบ่สูง มันจะเป็นสองเท่า มันจะเป็นสองเท่าของจริงที่เฮา มาเบิ่งของจริง เห็นบ่ย่างส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว ขนาดแล่นมื้อละ 6-7 กิโลเด้นี่ พูนเห็นแต่ปล่อง ปล่องค้างคาวออก โอ้ปล่องใหญ่ตัวนี้ ดูไกลๆเล็กๆอันนี้เอาว่าปล่อง ไม่ต่ำกว่า 4-5 เมตรนี่ ขึ้นไปอีกก็คงจะลำบาก ทางลงไปทางนู้น ลงไป ลึกแล้วเนี่ย ประมาณ 100-200 เมตร ไกลเติบไกลเติบ มันนั่งสั้น ทางมันสั้น โอ้ ขึ้นอีกสูงอยู่ด้วยดิ ขึ้นอีกบักสูงเลย โอ้ ทางไหนมันขึ้นในสองทาง แต่ละทางก็บ่ลื่นกัน ขึ้นได้สองทาง โอ้ สั้นสั้น อึ๊บ หุ่น ขึ้นไปอีก ขึ้นได้ปะ ขึ้นไปอีกก็ขึ้นได้ปะ อึ๊บ โอ้ เบิ่งอยู่กล้อง เบิ่งอยู่ทีวีบ่สูงดอก แต่ว่าสถานการณ์อีหลีนะ สั้นที่ดีเลยล่ะ สูงสูง ปิงเลยครับ โอ้ สูงได้เรื่องอยู่ครับ สูงได้การอยู่ นี่คือปากถ้ำค้างคาวครับ ทางย่างเข้าไป โอ้สั้นๆสูง ขึ้นไปอีกจักหน่อย เหวเนาะ เหวของภูเขาอ่ะภูผาม่าน มันก็เลยเป็นตาย้านจักหน่อยอยู่ อู้เข้าไปในทางสิเลิกคักเด้ครับนี่ แต่ว่าคือสิเอาซ้ำนี่ล่ะ บ่กล้าไปครับมาผู้เดียว <laughs> มาผู้เดียวก็ย้านอยู่เด้ เดี๋ยวจิงปิ๊งอยู่ไกลๆ แต่มาฮอดแล้วโอ้ย หันเราเบิ่งอยู่กล้องอยู่ทีวีมันจะบ่กว้าง นี่ครับ จะไปต่อหรือพอเท่านี้ <laughs> จะไปต่อหรือพอสำนี้ โอ้ adventure adventure อีหลี พูด อึ๊บอึ๊บอัพอ่า อึ๊บ โอ้หมื่นเด้อนี่ หมื่นเอาการอยู่เด้นี่ โอ้พุ่นครับ ว้าโต พุ่น ปาด มันบ่น้อยๆตัวนี้ ใหญ่คักแน่ ปาดโธ่ สาธุเจ้าที่เจ้าทางลูกมาดู ถ้ำค้างคาว โอ้เบิ่งบรรยากาศพุ่น บรรยากาศข้างหลังพุ่น ป่าอ้อยป่ามันป่าเขา งามพุ่น สั้นจริงปิงเลยครับ สูงมากเลย บรรยากาศดี ที่นี่คือภูผาม่าน อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ตอนนี้มาอยู่ที่ถ้ำค้างคาว อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับ นี่คือปากถ้ำครับขึ้นมาฮอดปากถ้ำพุ่นนี่ ขึ้นมาฮอดปากถ้ำ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ วันนี้เบื้องด้านหน้าของผมครับ ด้านหน้าก็สิเป็น บรรยากาศของท้องนา ป่าอ้อยครับ ป่าอ้อยท้องไร่ท้องนา ก็สิมีรีสอร์ทหลายครับ อยู่ภูผาม่านนี่รีสอร์ทที่พักมากมายเลย ไม่น้อยๆนะครับเยอะเหมือนกัน ผมมายืนผู้เดียวเป็นขนคิงลุก <laughs> ขนคิงลุก เป็นจังไดดอกขนคิงลุกจังไดดอกบอกว่าถูก มันสามารถผู้เดียวเนาะ ปกติมันก็ต้องมีหมู่เนาะ มีหมู่พามาอย่างน้อยก็คนหนึ่ง พอได้คุยกันขึ้นมานำกันไหม มองลงไปถ้าเฮาเบิ่งซี่น่ะมันบ่ชันเด้ แต่อีหลีน่ะมันก็คือ บาดขึ้นคือพ่อขึ้นอยู่บาดลงคือเป็นเสียวๆเนาะบัดนี้ ย้านแต่มันมื่นนั่นล่ะ บาดลงนี่ อุ๊ยจุดๆๆ บาดลง บาดลงบาดลงเสียว บาดลงก็เสียวบาดลง ย้านแต่รองเท้าผ้ามื่นแหม รองเท้าอัน ซื้อรองเท้าใส่รองเท้าแพงเด้อครับนี่ ไนกี้แอร์ว่าซั่นคู่ละ 7-8 พันว่าซั่น โอ้ยมีคนซื้อให้ เจ้าของบ่กล้าซื้อดอกมันแพง 7-8 พัน ไอ้ตั้งแต่ยืนเบิ่งล่ะครับ ขอบคุณสำหรับรองเท้า Nike Air ที่สนับสนุนโดย Nike Air โอ้ หม่องลงไม่เป็นตะมืนแต่เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะ มันเลยเป็นตะมืน ฝนตก โอ้มาแต่ละทริปมีแต่ adventure ครับ adventure แบบว่ามีหมู่ได้ป่ะ adventure ผู้เดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลงทางใดบัด มีสองทาง ทางใดลงง่าย ทางพี่ว่าคือลงง่าย ลงทางพี่แล้วก็สั่นขึ้นตอนแรก ขึ้นทางพุ่นเด้ มานี่สิลงทางพี่ได้บัด <laughs> ทางใดขึ้นง่ายลงง่ายบ่รู้ เพราะว่า มีผู้พามา หุ่นจริงปิงอยู่ครับหม่องลง หมื่นหมื่น หมื่นหมื่น อุ้ย ชุบไว้ โอ้ ชุบไว้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหงื่อแตกแล้วครับ เหงื่อแตกแล้วอุ้ย เอาไปต่อไปต่อ บ่หยุดบ่หยุดหยุดบ่ได้ มันสูง ฮะ อึบ อึบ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 อุ้ยเบรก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 โอ้ยต้นไม้ โอ้ใครในมีต้นนี้เบรกให้ เหงื่อ เหงื่อ เบิ่งครับยางตายออกครับเหงื่อแตก เสื้อก็เปียกแล้วครับ โอ้ยขอขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย เหงื่อแตกแล้ว เอายางต่อยางต่อ ยางต่อ โอ้สั่นเต็ม สวยสิฮอดหมอง จุบจุบ เป็นการออกกำลังกายครับ เพราะหมู่บ้านนี่ครับรถมา ฮอดบ้านฮอดอำเภอ จากอำเภอกุชินาราย มาฮอดอำเภอหนองเรือ กับประมาณ230 กิโลนี่ละ บ่ได้ออกกำลังกาย มื้อนี้ก็ว่าสิไปหาต่ออีกจัก200 กิโล ไปหาเล่นหามวนตามภาษาสวตกงานครับ โอ้นี่มาฮอดนี่มันสิขึ้นสองทางครับมาฮอดหม้องนี้ มันสิไปทางซ้าย แต่ว่าทางซ้ายนี่ เป็นป่าจังน้อยแต่ทางขวานี่ เป็นโขดหิน ใส่คำว่าขึ้นง่ายก็เด้อ เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวอัน ถ้ำค้างคาว อันจะมาขึ้นตรงปากถ้ำนะ ขึ้นมาถึงจุดสามแยกนี่สองแยก เนี่ย มาขวามือจะดีก็ พอมันมีก้อนหินก้อนหยังให้ย่างดีก็กัน บัดนี้มาฮอดนี่ละ มันก็สิลงไปเส้นเดียวกัน ว้ายเอาไปต่อ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เบรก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 โอ้ เบรก อึ๊บ จุ๊บ เบิ่งอยู่โทรทัศน์มันก็บ่ได้เบิ่งอยู่มือถือมันบ่ได้ สั้นเด้อ อีหลีน่ะหม่องนี้เป็นตาสไลด์แท้ เป็นตาเมินแท้ชุบวาย <laughs> เอาพอก่อนพอก่อนมืออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เบิ่งเหงือเบิ่งเหงือ เบิ่งเหงือจักสิฮ้อนบ่ฮ้อน เขาเอิ้นว่ายางตายออกเด้นี่ <laughs> ยางตายออกฮ้อนคักฮ้อนแน่ เฮ้ย ปานนั้นนั่นผู้ลางคนปานนั้นคนก็ยังบ่เบิ่งอยู่ในคลิปก็ได้ เบิ่งให้จักหน่อยแหน่ อย่าไปคิดว่ามันสิได้เงินเด้อ ได้ก็ได้บ่กี่บาทดอกได้ค่าขนม คนที่เขาทำ YouTube เนี่ยมันบ่แม่นแนวง่ายๆเลยครับเฮ็ด YouTube ต้องใจมักอีหลี ยิ่งผมในงานตัดต่อนี่กล้อง 3-4 ตัวนี่ โอ้ย กว่าจะทำได้โอ้มองนี่ไหม ลงจังใดล่ะนี่ มึงนี่ ลงจังใดบัด เอาโอเคสวัสดีครับ